สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูกมลทิพย์ สถิตย์พงษ์ครูอายนะคะ นักเรียนเราเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 4 ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรายังอยู่ในสาระเดิมนะคะ นักเรียนก็คือสาระพระพุทธศาสนาตามที่หนังสือที่คุณครูมีให้นี้ โดยเรื่องแรกที่คุณครูจะสอนกันในวันนี้ก็คือเรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมหยิบหนังสือแล้วมาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เด็กๆเริ่มเปิดหนังสือหน้าที่ 25 นะคะ แล้วฟังคลิปครูแล้วก็เรียนไปพร้อมกันค่ะ พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง พุทธศาสนิกชนตัวอย่างหมายความว่า ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ และนำหลักคำสอนไปปฏิบัติเป็นบุคคลที่ควรศึกษา และนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต โดยวันนี้ครูอายจะสอนพุทธศาสนิกชนตัวอย่างทั้งหมด 2 ท่าน ท่านแรกคือ สมเด็จพระสังฆราช สา ปุสสเทโว และอาจารย์เสถียรโพธินันทะ เรามาดูพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ ท่านแรกที่ครูจะสอนคือ สมเด็จพระสังฆราช สา ปุสสเทโว นักเรียนเปิดหน้าที่ 25 แล้วประกอบการเรียนไปด้วยนะคะ ประสูติเมื่อพุทธศักราช 2356 ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะนักเรียน โดยปกครองวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ในวัยเด็กได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดใหม่ ทรงเป็นสามเณรที่มีปัญญาฉลาด ศึกษาเปรียญธรรมจนแตกฉาน และสามารถสอบเปรียญธรรม 9 ประโยค ซึ่งเป็นการสอบชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา จากนั้นได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดราชาธิวาสวิหาร และได้ลาสิกขาบทไปเป็นฆราวาสอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาได้อุปสมบทใหม่ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่ออุปสมบทแล้วได้ทรงศึกษาพระปริยัติธรรมอีกครั้ง จนจบปริยัติธรรม 9 ประโยคเป็นครั้งที่ 2 จนมีผู้ตั้งสมญานามในการสอบพระปริยัติธรรมได้2 ครั้งว่า สังฆราช 18 ประโยคค่ะ ในคราวอุปสมบทครั้งที่ 2 นี้ พระองค์ได้ดำรงสมณศักดิ์ตามลำดับชั้น จนได้รับโปรดเกล้าสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช เมื่อพุทธศักราช 2436 สมเด็จพระสังฆราช สา ปุสสเทโว ทรงเป็นผู้แตกฉานในพระธรรมวินัย ทรงมีบทบาทในการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธศาสนา คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง พระองค์ทรงเป็นชาวพุทธที่ดี หมั่นศึกษาหาความรู้ ทรงมีวัตรปฏิบัติที่ดีงาม และทรงมีความกตัญญูต่อพระพุทธศาสนา โดยการเผยแผ่หลักคำสอน เด็กๆ เรามาดูพุทธศาสนิกชนตัวอย่างท่านที่2นะคะ ก็คือท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะ เกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2472 นามสกุลเดิมของท่านคือกระมลมาน เมื่ออายุครบ 20 ปีก็ได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นโพธินันทะ แปลว่าผู้มีความพอใจในการตรัสรู้ ในวัยเด็กท่านมีความสนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก มักไปวัดเพื่อสนทนาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นประจำ เพียงแค่ 2 ปีก็มีความรู้แตกฉาน เป็นนักเล่าเรื่อง และเป็นนักปาฐกถาชั้นยอด ท่านสนใจใฝ่ศึกษาทางพระพุทธศาสนามาโดยตลอด ท่านได้อุปสมบทได้ประมาณ1พรรษา ก็ลาสิกขา และได้มาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยสงฆ์ อาจารย์เสถียรโพธินันทะ เป็นผู้ที่มีบทบาทต่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ท่านได้แต่งบทความลงในวารสารธรรมจักร ในขณะอายุที่มีเพียง 18 ปี ได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ในวงการศาสนา เด็กๆมาดูคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างนะคะ อาจารย์เสถียรโพธินันทะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนทางพระพุทธศาสนา และเผยแผ่พระพุทธศาสนามาโดยตลอด เด็กๆ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดในการทำงานนะคะ วันนี้ครูอายให้การบ้านง่ายมากเลยค่ะนักเรียนก็คือให้เขียนแผนภาพความคิดหรือเขียน mind mapping นั่นเองค่ะเด็กๆ ครูมีตัวอย่างให้นะคะ เด็กๆ ในรูปที่ครูประจำชั้นลงลายให้นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเขียนคุณธรรมที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างของสมเด็จพระสังฆราช แล้วก็คุณธรรมของอาจารย์เสถียร นักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถไลน์หาครูอายได้เลยนะคะ ครูอายขอชื่นชมเด็กๆที่ทำงานส่งทุกคนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนติดขัดอะไรไลน์มาบอกครูอายได้ค่ะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้าในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ เด็กๆ หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในการเรียนในวันนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะ